สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราสองคนจะมาสอนนะครับแล้วก็อธิบายถึงวิธีการอ่านพระคัมภีร์แบบเฝ้าเดี่ยวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับผู้เชื่อใหม่แล้วก็สำหรับคริสเตียนนะทุกคนเพราะว่าสิ่งนี้เราต้องใช้ไปตลอดชีวิตของเราคุณโอ่งครับเราให้สมาชิกเราเฝ้าเดี่ยวอย่างไรครับ
โดยใช้หลักของสี่ยอมห้าใคร่ครวญ
โอเคนะครับที่คริสตจักรพระสิริเราจะให้สมาชิกอ่านเฝ้าเดี่ยวนะครับโดยใช้หลัก4ยอมแล้วก็5ใคร่ครวญ อันที่1ครับยอมแรกคืออะไรครับคุณโอ่งครับ
ยอมรับพระคำค่ะ
ยอมรับพระคำเนาะยอมที่2แล้วครับคุณโอ่ง
ยอมภาวนา
ยอมภาวนานะครับเมื่อเราเข้าสู่ขบวนการยอมภาวนาเราจะใช้เวลาใคร่ครวญและภาวนาพระคำของพระเจ้าที่เราได้มาด้วยวิธีการ5ใคร่ครวญนะครับมีอะไรบ้างครับคุณโอ่งครับ
ความบาปค่ะ แล้วก็ใคร่ครวญถึงพระสัญญา อันที่สามก็คือท่าทีที่ต้องเปลี่ยน มีคำสั่ง แล้วก็ตัวอย่างค่ะ
ครับนั่นคือ5ใคร่ครวญนะครับที่เราสอนให้สมาชิกใช้นะครับนั่นคืออันที่1นะครับเราคิดถึงตัวเราเองนะครับว่าเรามีปัญหาอะไรหรือมีความบาปอะไรอันที่2นะครับเราคิดถึงพระเจ้านะครับพระองค์ทรงเป็นอย่างไรมีพระลักษณะอย่างไรและอะไรคือพระสัญญาของพระองค์อันที่3นะครับคือท่าทีที่เราต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกับพระองค์และนั่นคือกุญแจสำคัญมากๆนะครับสำหรับการเป็นคริสเตียนคือการที่เราจะรู้จักพระองค์มากขึ้นเมื่อเรารู้จักตัวเราเองเรารู้จักพระเจ้าเราพยายามที่จะฝึกในการปรับเปลี่ยนความคิดของเราและทัศนคติของเราเพื่อที่เราจะเป็นเหมือนกับพระเยซูเราก็จะเติบโตขึ้นในการเป็นคริสเตียนนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับอันที่4ครับเราจะใคร่ครวญโดยการที่เราจะคิดถึงคำสั่งที่เราต้องเอามาใช้ในการแก้ปัญหาในสิ่งที่เราเป็นนะครับและสุดท้ายครับอันที่5ครับเราจะใคร่ครวญถึงวิธีการที่เราจะนำไปใช้จริงนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อเราใคร่ครวญเสร็จแล้วทั้ง5ขั้นตอนเราจะทำอะไรต่อครับยอมที่3ครับคุณโอ่งครับ
เราก็จะนำสิ่งที่เราได้ใคร่ครวญนั้นไปปฏิบัติ
ครับนั่นคือการยอมปฏิบัตินั่นเองนะครับคือการที่เราจะระบุว่าเราจะทำสิ่งนั้นจริงๆเมื่อสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสอบผ่านหรือสอบตกยอมที่4ครับ
ก็คืออธิษฐานแล้วก็แบ่งปันให้กับพี่เลี้ยงหรือพี่น้องคนอื่นที่เราสามารถจะคุยกับเขาได้
ครับที่คริสตจักรของเรานะครับจะไม่สอนให้สมาชิกเดินโดยลำพังคนเดียวนะครับแต่เราจะสอนให้เขามีบางคนที่จะใช้เวลาด้วยเป็นพี่เลี้ยงเป็นน้องเลี้ยงเป็นบัดดี้นะครับที่จะใช้เวลาด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรา เฝ้าเดี่ยวนะครับจนครบ ขบวนการแล้วเนี่ยเราจะแนะนำเขาบอกว่าให้อธิษฐานโดยพึ่งพากำลังของพระเจ้าและที่สำคัญที่สุดต้องไม่ลืมที่จะแบ่งปันให้กับบัดดี้พี่เลี้ยงของเราอธิษฐานเผื่อเราด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะแสดงการเฝ้าเดี่ยวนะครับอ่านพระคัมภีร์แบบเฝ้าเดี่ยวให้กับทุกคนได้เห็นภาพนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงนะครับคุณโอ่งครับวันนี้คุณโอ่งอ่านพระคัมภีร์อะไรครับ
ตีตัสบทที่2ข้อที่1ถึง10ค่ะ ได้อ่านพระธรรมตีตัสบทที่2ข้อที่1ถึง10นะคะ บอกว่าส่วนท่านจงสอนให้สอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้อง สอนบรรดาผู้ชายสูงอายุให้รู้จักประมาณตน มีความน่านับถือ มีสติสัมปชัญญะ มีความเชื่อที่ถูกต้อง มีความรักและความทรหดอดทน ส่วนบรรดาผู้หญิงสูงอายุก็เหมือนกัน สอนพวกนางให้ประพฤติด้วยความน่านับถือ ไม่ใส่ร้าย ไม่ติดเหล้า แต่เป็นคนสอนสิ่งที่ดีงาม เพื่ออบรมหญิงสาวให้รักสามีและบุตรของพวกตน มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนบริสุทธิ์ ดูแลบ้านเรือนอย่างดี มีความเมตตาและเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ถูกดูหมิ่น ส่วนผู้ชายหนุ่มก็เหมือนกัน จงเตือนสติพวกเขาให้มีสติสัมปชัญญะ ท่านเองจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกด้าน ในการสอนอย่างจริงใจจริงจัง และถูกต้องที่ไม่มีใครจะตำหนิได้ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามอับอายและไม่สามารถกล่าวร้ายอะไรต่อเรา จงให้ทาสทั้งหลายเชื่อฟังนายของตน และทำสิ่งที่ถูกใจนายทุกอย่าง อย่าให้เถียงเลย ข้อที่10 อย่าให้ยักยอก แต่ให้สำแดงความซื่อสัตย์และดีงามในทุกอย่าง เพื่อเขาทั้งหลายจะเทิดพระเกียรติ พระดำรัสสอนของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเราในทุกๆด้าน
ครับวิธีการอ่านพระคัมภีร์แบบเฝ้าเดี่ยวนะครับเราจะแนะนำสมาชิกว่าไม่จำเป็นต้องอ่านเยอะนะครับเพราะว่าหัวใจของการอ่านพระคัมภีร์แบบเฝ้าเดี่ยวคือเราต้องการอ่านเพื่อที่จะเจอถ้อยคำบางถ้อยคำที่พระเจ้าต้องการจะตรัสเกี่ยวกับเราและนั่นคือการที่เราจะเริ่มนำถ้อยคำนั้นไปใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนที่1เราจึงใช้ชื่อว่ายอมรับพระคำนั่นเองนะครับคำแนะนำของคริสตจักรก็จะบอกให้สมาชิกอ่านนะครับวันละ1เรื่องก็พอก็คือจากตัวดำนะครับถึงตัวดำนะครับในกรณีนี้อาจารย์โอ่ง อ่าน10ข้อนะครับจากพระธรรมตีตัสนะครับโอเคครับคุณโอ่งครับ หลังจากที่คุณโอ่งอ่านพระวจนะของพระเจ้าทั้ง10ข้อแล้วนะครับคุณโอ่งยอมรับพระคำในถ้อยคำไหนครับ
ได้ในข้อที่7และ8ค่ะ
ในกรณีนี้คืออาจารย์โอ่งยอมรับพระคำในพระธรรมตีตัสข้อที่7กับข้อที่8ซึ่งค่อนข้างยาวนะครับแต่สังเกตต่อไปนะครับพอเราเข้าสู่ขบวนการที่2คือขบวนการยอมภาวนานะครับคุณโอ่งอาจารย์โอ่งจะพาเรา ให้เราเห็นนะครับวิธีการยอมภาวนาโดยประเด็นที่1ของการภาวนาหรือใคร่ครวญก็คือการ มองดูที่ชีวิตของเราเองและก็ตัวเองครับคุณโอ่งครับความบาปหรือปัญหาหรือสิ่งที่คุณโอ่งเผชิญอยู่คืออะไรครับ
ไม่ชอบคำตำหนิ
ถ้อยคำที่คุณโอ่งได้เห็นไหมครับเราจะเริ่มเห็นว่าคำนั้นก็คือคำว่าไม่ชอบคำตำหนินะครับคุณโอ่งลองกลับไปอ่านข้อที่7กับข้อที่8อีกครั้งได้ไหมครับ
ท่านจงประพฤติ ตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกสิ่งในการสอนจงสุจริตและมีใจสูงและให้คำพูด มีหลัก ซึ่งไม่มีผู้ใดจะตำหนิได้เพื่อฝ่ายปฏิปักษ์จะได้อายไม่มีสิ่งใดจะติเราได้
ครับสังเกตไหมครับพระวจนะของพระเจ้าที่คุณโอ่งอ่านนะครับจะพูดถึงการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ใครตำหนิได้และสิ่งที่อาจารย์โอ่งหรือคุณโอ่งได้นะครับก็คือถ้อยคำที่บอกว่าไม่ชอบการตำหนิเห็นไหมครับ สอดคล้องกันเห็นไหมครับแต่ว่ามันจะผ่านกระบวนการที่เราจะใคร่ครวญนะครับและสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนชีวิตของเราจริงๆเนาะโอเคครับ ยอมใคร่ครวญที่1คืออาจารย์โอ่งนะครับได้พบว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของอาจารย์โอ่งคือไม่ชอบคำตำหนิโดยผ่านกระบวนการที่อาจารย์โอ่งได้ยอมรับพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมตีตัสในข้อที่7และก็ข้อที่8ที่สอนให้เราดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะไม่มีใครตำหนิเราได้โอเคครับ ในเมื่อคุณโอ่งเห็นแล้วว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบถูกตำหนิคุณโอ่งลองคิดถึงพระสัญญาหรือพระลักษณะของพระเจ้านะครับในการใคร่ครวญประเด็นที่2นะครับเราจะคิดถึงพระสัญญาหรือพระลักษณะของพระเยซูนะครับที่พระองค์ทรงเป็นอาจารย์โอ่งคิดถึงอะไรครับแต่เป็นพระสัญญาเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่นำไปสู่การแก้ปัญหานี้ของอาจารย์โอ่งครับ
ก็คิดถึงพระเยซูแม้พระเยซูทำดีทุกอย่างนะก็ยังโดนตำหนิ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแม้ว่าจะทำดีทุกอย่างนะครับก็อาจจะถูกตำหนิได้นะครับเหมือนกับที่พระเยซูเผชิญนะครับบางทีก็มีคนหาเรื่องพระเยซูเนาะตำหนิพระองค์โดยที่ไม่เป็นความจริงนะครับขาดเหตุผลเนาะโอเคตอนนี้นะครับอาจารย์โอ่งก็จะเริ่มเห็นตัวเองนะครับว่าตัวเองที่เป็นคนที่ยอมรับฟังคำตำหนิไม่ได้ในขณะที่อาจารย์โอ่งก็เห็นพระเยซูว่าแม้ว่าพระเยซูจะทำดีรอบคอบแล้วแต่พระเยซูก็ถูกตำหนินะครับแม้แต่เวลาที่พระเยซูถูกตำหนิพี่น้องครับจำเหตุการณ์บนไม้กางเขนได้ไหมครับพระเยซูตายเพื่อมวลมนุษย์นะครับแต่พระเยซูก็ยังถูกตำหนิแม้กระทั่งอยู่บนไม้กางเขนวินาทีสุดท้ายของพระองค์พระองค์ทรงทำสิ่งที่ดีรอบคอบมากเห็นไหมครับแต่ก็ยังถูกตำหนิอาจารย์โอ่งบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับระหว่างพระเยซูและอาจารย์โอ่ง ทีนี้อาจารย์โอ่งครับอาจารย์โอ่งจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติของตนเองครับอาจารย์โอ่งคิดว่าอะไรคือทัศนคติใหม่ที่ควรจะเกิดขึ้นหรือต้องเปลี่ยนแปลงมันไปครับ
ถ้าเราฟังแล้วว่าคำตำหนินั้นเป็นสิ่งที่ดีเราก็เปิดใจรับฟังคำตำหนินั้นนะ แต่ถ้าเรามองเห็นว่าคำตำหนินั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นการกล่าวสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นก็ให้เราที่จะไม่โกรธนะแล้วก็ ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจที่ชื่นชมยินดี
ครับสุดยอดครับนี่คือท่าทีที่เราต้องสร้างให้เกิดขึ้นนะครับในชีวิตของเราเนาะสิ่งเก่าๆก็ร่วงไปนี่แหละเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะเราเห็นพระเยซูเห็นไหมครับเราเห็นพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงอยู่บนไม้กางเขนถูกตำหนิต่อว่าพระองค์ทำอะไรครับพระองค์อธิษฐานต่อพระบิดาบอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดอภัยให้พวกเขาเถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรนี่คือท่าทีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของอาจารย์โอ่งในเวลานี้และแน่นอนที่สุดครับมันจะนำเราไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เรามีอยู่จากคนที่ทนฟังคำตำหนิคำต่อว่าไม่ได้ก็จะเป็นคนใหม่เหมือนกับที่พระเยซูทรงเป็นนะครับมาสู่การใคร่ครวญอันดับที่4ครับอาจารย์โอ่งครับคือการที่เราต้องออกคำสั่งให้กับตัวเราเองเพื่อที่เราจะเอาทัศนคติใหม่ที่เราได้ไปใช้ให้เกิดผลในชีวิตของเราอาจารย์โอ่งออกคำสั่งตัวเองครับจะออกคำสั่งว่าอย่างไรดีครับ
จงรับฟังไม่ตอบโต้
รับฟังไม่ตอบโต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงฟังไว้ก่อนนะครับฟังไว้ก่อนนะครับเหมือนที่พระเยซูทรงทำเนาะแล้วก็ไม่ตอบโต้นิ่งสงบมีสันติสุขอยู่บนไม้กางเขนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่อาจารย์โอ่งได้เห็น ชีวิตของพระเยซูแล้วก็มีประโยชน์กับชีวิตของตัวเองเนาะสุดท้ายครับการใคร่ครวญอันดับที่5นะครับคือเราจะต้อง example นะครับออกตัวอย่างนะครับกำหนดตัวอย่างเอาไว้นะครับเวลาที่สถานการณ์เกิดขึ้นจริงเราจะได้เตรียมตัวเองเอาไว้สำหรับรับมือนะครับไม่ลืมนะครับ <laughs> สิ่งที่ได้ในการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเป็นตัวอย่างอาจารย์โอ่งลอง example ให้พี่น้องฟังได้ไหมครับว่าในกรณีนี้อาจารย์โอ่งจะ example อย่างไรเกี่ยวกับสิ่งที่ได้รับจากการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ครับ
เมื่อเรา รับฟังคำตำหนิหรือการที่เขาได้คอมเมนต์ต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยก็ให้เราฟังไว้ก่อนแล้วก็ ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่มันเป็นเจตนาแห่งความตั้งใจของคนพูดที่มีเจตนาที่ดีก็ให้เรานั้นนำสิ่งนั้นมาใคร่ครวญแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขชีวิต แต่ถ้าเราฟังแล้วถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นก็ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจที่ชื่นชมยินดี
ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือขบวนการ5ใคร่ครวญเองนะครับไม่ยากเลยนะครับเริ่มต้นจากการที่เราได้มองตัวเราเองนะครับจากพระคำที่เราได้อ่านและเรายอมรับเอาไว้ในใจและพี่น้องครับ ต้องระมัดระวังนะครับเราต้องหาพระคัมภีร์ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราจริงๆนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่เกี่ยวเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะได้ประโยชน์อะไรจากการเฝ้าเดี่ยวในวันนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องหาให้เจอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำแนะนำที่ผมบอกว่าให้เราอ่านตั้งแต่ตัวดำถึงตัวดำนะครับถ้าอ่านเสร็จแล้วยังไม่เจอให้เราอ่านซ้ำอีกสัก1ครั้งหรือ2ครั้งนะครับเพื่อที่จะ ลองพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ ไม่เจอจริงๆ ก็อ่านเลยต่อไปอีกสักเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่มีกติกาไม่ผิดนะครับ จนกระทั่งเจอถ้อยคำที่เรายอมรับและมันเป็นชีวิตของเราจริงๆนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะ โดยการเปรียบเทียบกับชีวิตของพระเยซูและสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น แล้วมันจะเกิดทัศนคติใหม่ เห็นไหมครับพี่น้องครับ เราจะเริ่มรู้จักกับพระองค์มากขึ้นนะครับ ในขบวนการที่เราพยายามจะหาพระสัญญาของพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับผู้เชื่อใหม่ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ที่เราจะคิดยากนะครับ แต่ผมหนุนใจว่าให้เราคิดจากสิ่งที่เรารู้จักกับพระองค์นะครับ สิ่งที่เราคิดถึงพระลักษณะของพระองค์ สิ่งที่เราคิดถึงพระสัญญาพระองค์ นั่นคือสิ่งที่เรากำลังบอกตัวเองว่าเรารู้จักพระองค์มากน้อยเพียงใด เพราะฉะนั้นผู้เชื่อใหม่จึงไม่แปลกถูกไหมครับ ที่เราจะรู้จักพระเจ้าน้อยนะครับ เพราะเราเพิ่งเรียนรู้จักพระองค์ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เรารู้จักนั่นแหละครับ มันจะวนมันจะมีไม่มาก เราก็ใช้ไปเรื่อยๆ และเมื่อเรายังคงเฝ้าเดี่ยวอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆพี่น้องครับ เราจะรู้จักพระองค์มากขึ้น และนั่นคือเป้าหมายในการดำเนินชีวิตคริสเตียนครับ การเป็นคริสเตียนคือการที่เราจะมีชีวิตที่จะรู้จักกับพระองค์มากขึ้นมากขึ้น และเพื่อที่เราจะเป็นเหมือนพระองค์ ในขบวนการนี้นะครับ เราจะเห็นชีวิตของเรา เราจะเห็นชีวิตของพระเยซู ทัศนคติใหม่ที่เกิดขึ้นจะช่วยทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเป็นเหมือนพระเยซู นั่นก็คือการที่เรากำลังฝึกตัวเราเองไปสู่ขบวนการแห่งการเติบโตเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับพระเยซูตามวัตถุประสงค์ของการเป็นคริสเตียนของเราเห็นไหมครับ แล้วก็ลงมือปฏิบัติได้อย่างชัดเจนจริงจังนะครับ สู่วิธีการที่เราได้สอนให้กับสมาชิกเนาะ สุดท้ายแล้วพี่น้องครับ เราจะพาไปสู่การยอมที่3นะครับ ยอมที่1ยอมรับพระคำ ยอมที่2คือยอมภาวนา ยอมที่3ครับ ยอมอะไรครับคุณโอ
ยอมปฏิบัติ
ยอมปฏิบัติสำคัญนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณโอ่งครับลอง อธิบายให้น้องๆฟังดีครับว่ายอมปฏิบัติคืออะไรครับ
ก็คือ เมื่อเราโดนคำตำหนิก็ให้เรา ฟังนิ่งที่จะฟังให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วเราก็นำสิ่งเหล่านั้นมาทบทวน แล้วก็มาปรับปรุงชีวิตของเราว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มัน ไม่ดีเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเราในคอมเมนต์นั้นเราก็ ฟังให้ผ่านไปแล้วก็ให้เรามีใจที่ชื่นชมยินดีไม่ขมขื่นนะให้เราขอบพระคุณพระเจ้า
ครับนั่นคือการยอมปฏิบัติก็การฝึกนะครับ ฝึกที่ตัวเราเองจะเป็นคนที่นิ่งสงบใช่ไหมครับ เหมือนกับตึงตัวเองไว้บนไม้กางเขนเลยแบบนั้นใช่ไหมครับ เวลาที่มีใครพูดอะไร เราก็นิ่งสงบแล้วก็ยอมฟัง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 ยิ้มสู้ใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บทุกถ้อยคำเอามาไว้ใช้เวลาส่วนตัว แล้วก็ใคร่ครวญสิ่งต่างๆเหล่านั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองเนาะคำตำหนิทุกอย่างบางทีอาจจะมีประโยชน์นะครับ บางอย่างมีประโยชน์บางอย่างไม่มีประโยชน์นะ ถ้าเราไม่ฟังเลย เพียงเพราะว่าเขาตำหนิเรา เราก็จะสูญเสียประโยชน์จากสิ่งที่เราควรจะได้รับเนาะ สุดท้ายแล้วคุณโอ่งครับ ยอมที่4ครับ
คืออธิษฐานแล้วก็นำไปแบ่งปันให้กับพี่เลี้ยงเพื่อเขาจะได้อธิษฐานเผื่อเรา
ครับเราจะไม่เผชิญหรือพยายามจะแก้ไขปัญหาชีวิตของเราด้วยกำลังของเราเองเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราเมื่อเราเห็นพระเยซูเป็นอย่างไรเราเห็นตัวเราเองเป็นอย่างไรและเราอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเหมือนพระเยซูพึ่งกำลังของพระองค์ครับพระองค์จะช่วยเราเปลี่ยนเราให้เราสามารถที่จะเป็นเหมือนกับพระองค์ได้โดยการฝึกทำตามขบวนการที่เราได้รับจากการเฝ้าเดี่ยวในแต่ละวันในแต่ละวันและที่สำคัญที่สุดอาจารย์โอ่งแบ่งปันกับเราว่าอย่าลืมนะครับที่จะแบ่งปันให้กับพี่เลี้ยงที่เขาจะอธิษฐานเผื่อนะครับอย่าทำงานคนเดียวอย่าเดินคนเดียวนะครับยิ่งมีคนอธิษฐานเผื่อเรามากยิ่งมีขุมกำลังที่ซ่อนอยู่มากนะครับและเราจะสามารถเผชิญกับทุกสิ่งได้พี่น้องครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับหนุนใจให้ทุกคนฝึกการอ่านพระคัมภีร์แบบเฝ้าเดี่ยวและเราจะพบว่าชีวิตของเราเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปอย่างอัศจรรย์มากๆขอ